สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด โซเชียลท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความและคลิป ลงในกลุ่ม อย่าหาทำ วี วี ไอ พี
เรื่องของ การย้ายปู่เนาะการย้ายปู่ปาริจิตนะคะ ก็ แจ้งให้ เอฟ ซี ทุกท่านทราบนะคะ ว่าทนายสมเกียรตินะคะ ได้ไปยื่นแล้วนะคะ ยื่นอุทธรณ์ ยื่นอุทธรณ์ก็คือเลื่อนเวลาเนาะได้อีกหนึ่งเดือนนะคะ ได้อีกหนึ่งเดือนนะคะ ก็แจ้ง เอฟ ซี ทุกคนทราบทุกคนก็เป็นห่วงนะ เห็นข่าวว่าเขาบอกว่าสิ้นเดือนสิ้นเดือนอะไรประมาณนี้นะคะ ป้าก็เลย มาแจ้งให้ เอฟ ซี ทราบป้าโทรไปถาม ท่านทนายสมเกียรติเมื่อเอ่อเมื่อวานเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเมื่อวานนะคะ จริงๆป้าไลน์ไปก่อนนั้นแล้ว แต่ว่า ท่านติดธุระท่านไม่ได้อ่านป้าก็เลยโทรไปอีกเมื่อวานนี้ เพราะว่าเห็นเขาเขาพูดกันเยอะก็เลยท่านก็บอกว่าอุทธรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ท่านยืดเวลาให้อีกหนึ่งเดือนนะคะ ก็ตามนั้นนะคะ ทุกคนแล้วก็พยายามเร่งเวลาให้มันทันทุกๆอย่างนะคะ ก็ตรวจสอบเส้นทางแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรปรึกษา เขาเรียกผู้เชี่ยวชาญนะคะ ผู้รู้นะคะ แล้วก็วิศวกรนะคะ ที่จะมา ลงหลักปัก เขาเรียกว่าลงลงเสาลงอะไรนะคะ ก็ ก็คุยกันกับหลายท่านอยู่นะ ก็อยากให้ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ทุกคนเนาะเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ทุกคนพยายามเพื่อให้ทันกับเวลาเนาะ ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นต่างๆมากมายเนาะ แล้วก็เอ่อเห็นมีดราดราม่าเล็กๆน้อยๆนะเล็ก
และได้มีการโพสต์ข้อความว่า ปาริจิต ต้องคงจะย้ายออกก่อน ยี่สิบ มิถุนายน ถ้าย้ายออกไม่ทัน คงยื่นขยายเวลาอุทธรณ์อีกหนึ่งเดือน นี่คือเทคนิค ขอขยายเวลา แล้วคงจะไม่อุทธรณ์คดี เพราะอย่างไร ต้องรื้อถอน ตัดหัว ตัดตัว เป็นเพียงพญานาคหัวขาด ตัวขาด จากกกอก สู่ห้วยน้ำเที่ยง หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เขาจะตายไหม เห็นไอ้โล้นบอกทีแรก ว่าถ้าสร้างไม่เสร็จ เสียเขาจะตาย เอฟ ซี เตรียมเงินไว้อ่ะ งานใหญ่ งานย้ายกำลังจะเริ่ม ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นพญานาค ซอมบี้ ผีหัวขาดจากกกอก คนขับมึงไปอดหลับอดนอนมาจากไหนอ่ะ จะย้ายไป ห้วยน้ำเยี่ยวแล้วเหรอ ตามจริงพวกควายๆ ถ้าตัดไปจริงๆพวกมันก็จะยังโง่เชื่อเรื่องพวกนี้ แต่งเรื่องงู ชื่อวิปริต อีกเหรอ อีกหน่อย พวกมัน คงมีคนฝันว่า ขี้ใครไอ้พวย อีแป๋นดีฮ่าฮ่าฮ่า ในใจป้า อ๋อ อยากจะขอ ฮ่าฮ่าฮ่า เร่งเห็นแต่นัก กินนอนกิน ที่นั่งข้างเถิกนี่ คนเผ่าซาไกเหรอ ทุย สัตว์นรก ปูนปั้นก็คือปูนปั้น แค่ยาวไปเพื่อ อะไรชาวบ้านรู้ครับ เงินหรือขอเงิน เชื่อได้ครับย้ายไม่สำเร็จหมู่บ้านยูทูบเบอร์ก็ไม่สำเร็จ แต่โอกาสที่จะมีคดีอื่นเพิ่ม รอดูนะครับ นี่คืออีกคดีวุ่นวายไม่จบไม่สิ้นสักที ทำไมไม่ตัดสินคดี ให้เด็ดขาดไปเลยจะทุบก็ทุบไป ทำให้สังคมวุ่นวาย ไม่จบไม่สิ้นสักที เพราะมีคนแบบนี้ไง คงจะเลื้อยลงน้ำเองนั่นแหละสักวัน ฮ่าฮ่าฮ่า ระวังงูดิน จับพันคอหักตายนะครับ ดีเหลือเกินเลื่อนไปเรื่อยๆ หล่อเข้าคุกก่อนจะทุบหรือไม่ทุบก็แล้วแต่ อยากรู้คดีน้อง ใครเป็นคนทำ เฮียสองตัวผัวเมียมันยังไม่โดนจับอีกหรือ เฮียสองตัวเงียบไปนานละ แต่มีข่าวพี่โม ข่าวเฮียสองตัวเริ่มจะมาอีกแล้ว เฮียสองตัว มึงขอทานออนไลน์ได้เยอะ ยัง เขาให้โอกาสขอตั้งนาน ฮ่าฮ่าฮ่า ขยายเวลายื่นอุทธรณ์ ไม่มีผลต่อคำพิพากษา ศาลสั่งรื้อย้ายก็ต้อง ทำตามคำสั่งศาล จำเลยพ้นเขต ที่จะรื้อ เองแล้ว ต่อไปก็หน้าที่ของป่าไม้ จะต้อง ทำตามคำสั่งศาล หากป่าไม้ไม่ทำ ก็จะผิดหนึ่งห้าเจ็ด บอกตรงๆก็ได้ จำเลยสองผัวเมีย ขยายเพื่อรอเงินโอนจาก เอฟ ซี เท่านั้น รวยรวยรวย นี่ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ